ทองคำสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ ตอนนี้ควรจะมีหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำที่ราคาลงมาหนักนะคะ เราก็ได้คุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ถึงความเสี่ยงที่ทองคำจะลงจะปรับฐานหลังจากที่ราคาพลิกขึ้นมาแรงๆนะคะ ราคาก็ลงจริง แล้วก็ลงหนักด้วยนะคะ ลงมาถึงจุดที่จะรับจะซื้อจะเก็บไว้ในพอร์ต ในระดับที่ความเสี่ยงต่ำแล้วหรือยังคะ
ตอบคำถามนะครับ summit ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว Fed meeting เนี่ย ต้องดูเลยว่าทองคำเนี่ยที่หลุด สี่พัน มาเนี่ย แล้วมา สามพันเก้าร้อย แล้วสู้กันอยู่เนี่ย อันนี้ผมพูดเป็นเหรียญเนาะ มันมันจะลุ้นเลยว่าถ้าสมมุติว่าสองอีเวนต์เนี่ยจบทองคำถ้าสมมติกลับไปยืน สี่พัน ได้แปลว่าไอ้ที่หลุดมาเนี่ยแข็งแรง แต่ถ้ายืนไม่ได้ อันเนี้ยจะเป็นจะเป็นแนวรับสำคัญเลยฮะ สี่พัน จะกลายเป็น ขออภัยเป็นแนวต้าน ขออภัยเป็นแนวต้านสำคัญ ที่แบบว่าหลุดมาแล้วแล้วมันมันไม่สามารถสู้ขึ้นไปผ่าน เพราะนั้นเราต้องสู้แนวต้านใหม่ที่ สี่พัน ต้องลุ้นให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าสองอีเวนท์ที่เกิดขึ้น เสร็จปุ๊บ ทองคำดีดขึ้นไปเหนือ สี่พัน อันนี้โอเค อ่านี่ไม่งงนะฮะ เพราะว่าเพราะว่าในหลักการเทคนิคหรือหลักการของการซื้อสินทรัพย์เนี่ย เวลาหุ้นมันลงมันอาจจะมีกระชากแต่มันอาจจะมีซื้อตอนตอนตอนปลายได้ ซึ่งมันต้องลุ้นว่าไอ้แรงซื้อตอนสุดท้ายเนี่ย ถ้าอีเวนต์ใหญ่ๆมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ถ้ากลับไปยืนแนวรับทางจิตวิทยาได้เนี่ย มันมันก็จะเป็นการ confirm แนวรับแนวต้านนะครับ ส่วนเรื่องของเอ่อเรื่องของจังหวะในการซื้อทองคำว่าเฮ้ยจะซื้อยังไงอะไรยังไง ผมคิดว่าณบริบทที่ผมคุยเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ว่ามันต้องมีและมันต้องมีทุกอย่างณเวลานี้ ก็ให้มองตัวเลขง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับว่าทุกๆสองร้อยเหรียญเราซื้อหนึ่งไม้ เราซื้อหนึ่งไม้ เวลาลงทองคำในขาลงเนาะสามพันเก้าลงมาอาจจะถ้าถ้าวันวันสองอีเวนต์ผ่านไปมันไม่ได้ขึ้นเหนือพันสี่พันลงมาเหลือสามพันเจ็ดอาจซื้อหนึ่งไม้อะไรตรงนี้งั้นวันนี้เอาไปก่อนหนึ่งไม้ ต้องมีไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลักการณปัจจุบันเนี่ย ดี ซี เอ ณยามที่ทุกอย่าง all time high เนี่ยมันมันจะ ดี ซี เอ ตรงๆไม่ได้ มันต้องใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า วี เอ หรือว่าเป็น ดี ซี เอ แบบ volume average คืออะไรลงเราซื้อให้เยอะขึ้นนะครับต้องซื้อให้เยอะขึ้นเวลาสินทรัพย์มันลง
ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นสองตัวเลขแล้วกันก็
ค่ะ
สองร้อยเหรียญถ้าลองทำลงต่อนะ ทุกๆสองร้อยเหรียญก็ทีละไม้ทีละไม้แล้วอัดให้หนักขึ้น ตามการ ดี ซี เอ แบบ วี เอ ก็คือ volume average นะครับ